อ้าว กินคุณยายกิน โอ้คุณยายแข็งแรงแล้ว
เดี๋ยวมาเช็ดค่ะ ยายโดนไปทั่ว
คุณยายแข็งแรงแล้ว
ใส่ยางใส่ยาง
เออแน่นอนอย่างนั้นเลยลูก โอ้ยคุณยายหิวเข่ายังวะ
นี่ล่ะ
ถ้าตั้งน้องพีก็ไม่ได้ทำไงเพราะน้องพีก็ต้อง นั่นไว้เออมันจะถ่ายไปเองไง คุณยายไปทำเสร็จ เห็นไหมเห็นลูกย่าไหมโอ้ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ถ่ายใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วมันก็ทำไมอย่างนั้นมันก็พังอะเนาะ
ไม่มีหรอกพัง
อ่ะเฮ้ยยายอ้าพาไปเคียนคอไว้แล้วคุณยาย เห็นไหมเห็นชัดไหม
ชัด
อ่ะคุณยาย
ดูเอาเองนี่โทรศัพท์ใครวางไว้ตรงนี้
โอ้
โอ้โหมันหล่นใส่ผ้าพันคอคุณยาย โอ้ยคุณยายกินข้าวเก่งเลยนี่ เฮ้ยเกือบหมดถ้วยแล้วค่ะคุณยาย
ยังว่ากินข้าวได้ชั่วมือเลยนะ
เอาน้องเพียวเอาโทรศัพท์คุณย่าไปบ่ลูก เออสั่นตัวคุณแม่ คุณแม่ขาผู้น้อยหนีบมือ บ่เคยได้เว้าว่ากินข้าวเหนียวบ่เป็นอ่ะ เรื่องบ่มีฉันพูดเป็นมาเป็นตาหน่ายแท้นอ เว้าลาวบ่ได้ กินข้าวนะคะคุณยาย ยังอร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ
กินกับปุ่นแซ่บยาย
เออ
กับใครได้เขาก็ได้ถ้วยอยู่นะใครใคร
อัน นั่นแหละเอ้ยคุณยาย
ใครกับใคร
แสดงมือ2 ทุ่มก็กินมาอีกให้แล้วย่อยๆกัน นิดเดียว เอาไม่ต้องเซ็ตเอาไม่ต้องเซ็ตอ่ะอาปาก น้ำอยู่ใส่น้ำคุณนายเอ้ยน้ำเดี๋ยวโอ้นี่อยู่นี่แหละน้ำอยู่นี่แหละอุ้ยอุ้ยคุณยาย สุดยอดสุดยอดคุณยาย โอ้โหอีก2 คำก็เสร็จแล้วคุณยายอีก2 คำก็เศร้ากินแล้วจะให้กินน้ำแล้วค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ เออ เอาโอ้โหเลยหมดที่ยายนั่นตกใส่นั่นหมดคุณยาย อู้ไม่ไหวคุณยายไม่ไหว โอ้โหที่นอนที่นอนนะคุณยายอย่าไปทิ้งที่นอน อย่าไปทิ้งที่นอนนะคุณยายมาหมดแล้วเท่านี้เอาเท่านี้ก็พอแล้วคุณยายเอา เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำให้กิน อ้าว คำเดียวคำเดียวเอาคำเดียว เออเอากินให้หมดเอ้ย กินแล้วกินแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โห สดชื่นเลยคุณยาย นี่ เอากลืนนี่น้ำน้ำน้ำกินลองคอก่อน โอ้โหเอาไปเช็ดอะไรเนี่ยสิ้นตัวเองเอา
กลืนกลืนกลืนให้หมดก่อนค่อยกิน
เอานี่น้ำ
กลืนเขามากินเขา
กินข้าวเลยนี่น้ำน้ำน้ำอย่าไปเสร็จโทษทีมั่วมั่วเอาเอาเร็วเร็วน้ำน้ำคุณแม่น้ำ เอาน้ำน้ำน้ำเอากินน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่ทันได้น้ำได้นั่นยังไม่ทันกินน้ำกินก่อน น้ำ เดี๋ยว เอากลืนที่ละกลืนที่ละปากเอากินน้ำอีก กลืนน้ำอีกอุ้ย เออกลืนอีกกลืนสั่นตัวอีก
เอาอีกเอาอีกกลืนตัว
อุ้ย เออเออกลืนกลืนกลืน กลืน กลืนเลย กลืน กลืนคุณยายกลืนอย่าพูดนะอย่าพูดกลืน กลืนกลืนกลืนเช็ดปากก่อนกลืนเออกลืนลง นี่เสือตัวได้นี่เสือตัวได้นี่ กลืนลงกลืนลงยายกินลงโอ้ยยังมาติดตรงนี้แหละคุณยาย เดี๋ยวเช็ดออกก่อนเช็ดออกก่อนอุ้ยคุณยายนี่กินอะไรไม่รู้เรื่อง กินไหมยังงามนะคุณยาย อ่ะกินกินกลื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 น กลืนแล้วกลืนแล้ว กลืน เดี๋ยวกลืนกลืนกลืนอ่ะอ่ะ อ่ะทมคายคาย คายที่ละคายลง คาย คาย อ่ะคายออกก่อนถ้าบ่กินอ่ะกินก็กิน ให้คายกับคายกินเออยำกินกลืน เดี๋ยวจะได้นอนเลย เดี๋ยวจะได้นอนแล้วคุณยาย สิทมบ่สิทมบ่ สิทมบ่ บ่ถ้ามีหมองทมอ่ะคายใส่ถ้วยนี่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 อ่ะนี่คายใส่ถ้วยอ่ะคาย คายก่อนคายคาย คายลงมา
หน้าต่างเลยคุณยายมันจะปวนออกไปหน้าต่าง
ไปลูกลูกมัน
ไปออกไปหน้าต่างแล้วถึงบ่อน
บ่ได้ดอก บ่ได้ดอกบ่ได้บ่ได้
ออกไปหน้าต่างเลย
นี่
ก่อนนะ
ตั้งบ่ได้ดอกตั้งบ่ได้
มองนี้ไว้บ่ มองเทิงหัวไปนี่
บ่ได้ จะทมบ่ขึ้นน้ำลาย
ออกไปนอกบ่แม่ ออกไปบ่ โอ้โห
แล้วบ่กลืนเนาะ
ก็มันพักก่อน
อย่าเพิ่งนอนในกลืนน้ำเอาก่อนนี่ยายนี่เอาน้ำในปากออกก่อนอ่ะเอาในน้ำออกไปเอาปากเอาปาก เอาปากเบิ่ง เอาปากก่อน
ทนได้ที่
เอาปากกลืน เอาปากก่อนนี่เอาปากเอาปาก
บ่แล้ว บ่แล้วสิลูกย่างบ่อ้าวลูกย่างกับลูกมา
เอาไปลูกย่าง
ลูกย่างสักกันไป
ลูกย่าง
นี่ไปมองนี้เลยบ่ทุ่มนี่เนาะ
อยากไป
มองนี้ ไปเลยคอแล้วก็ตุ้ยออกเลยแหละ
เออมามามาสิพาลงไป เอาขามาลงทางนี้สิพาไปทมน้ำลายยายเออเอาขาสอดมา
ย่างมานี่ มาตรงนี้เลย
เออสั่นแม่คุณยาย
ลูกก็
เออเออ
เออมามาย่างมา
ไปเอาลูกไปลูกเออ
ย่างมา
คุณยายก็เก่งนี่
ทำเองนี่มา
เดินได้ด้วยตนเองอยู่ค่ะแต่ว่าต้องคอยพยุง
นี่นี่เดินมาตรงนี้เลยนี่ ป้อนตรงนี้เลยนี่
สงสารยายยายอายุ 90พอยายนั่งไปยายเดินไป
สบายเลย ไว้ต้องกระแพมาดอก
โอ้ย
ต้องแพ้มาดอกต้องแพ้ ไปย่างมาไปนี่
ไปบ่ต่อแพ้ไป
ย่างมาย่างมาย่างมา
สิไปให้ทมน้ำลาย
นี่มาตรงนี้ก็
ไป
เดี๋ยวไปนี่แม่ทงเลยบวชเลยเออ
เอาข้อทมน้ำลาย
เออทงเลยเออ
เออ
เห็นบ่
เออ
เรียบร้อย โอเคช็อกโกแลต
เออ
ไปค่ะเตียงขึ้นได้สบายโต
ไป ไป
ไปเตียงเลยเนาะ
ไปนอนที่เดิมนะคะ
เตียงเลยเด้อ เอ้ยมันสิมาอย่างเทเลยโอ้ค่ะ
เออ นี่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 นั่งลง
นั่งลงอันนี้แพ้เลย
เออว้ายคุณยายคือเห็นในตะลูกเต้า ต้องมกตกใจ <laughs> ยิ้มอีกแล้วคุณยายยิ้มอีกแล้วค่ะ
เอ้ยเห็นใส่ขาเพิ่น เห็นบ่
โอ้โหคุณยายนี่ โอ้โหคุณยายนี่ เก่งมากเลยคุณยายนี่เก่งมากเลย
อันสิเด้สบายบื้อเลยเห็นบ่
บ่
เอาไปนอนบ่แม่
นั่งเล่นก็ได้แต่คุณยายเอ้ยมาเบิ่งให้หนวดแข้งหนวดขาเบิ่ง
ไปนอน
เออโอ้ยสินอนบ่นอนลงไปก็ได้เดี๋ยวมันให้
นอนเลย หัวลง
เอาหมอน
หมอนเด้
ในหมอนล่ะ
ก็แพ้เลยแล้วเจ้ามือจับเก่ง
เออเว้ยผอมขนาดเลยวันนี้ผอมมากเลยคุณยาย
เก่งหลายมันเจ็บ
กินข้าวแล้วมื้อนี้อาบน้ำแล้ว
คน คนหุ่นหน่อยเด้
กินข้าวแล้วกัน บ้วนน้ำลายได้แล้ว คุณยาย
บอกให้ป้อนข้าวยังว่าบัดนี้เอาออกหน้าต่างสิแล้วจับแล้วจังทม
เออ อืม
ก็สไลด์สิทมไปทั่ว กินข้าวเลยเนาะแม่เนาะ
นี่
สิลูกยังก็โอ้เกี่ยว
แพ้เกี่ยวข้อ
แป้ แค่เกี่ยวข้ออุ้ย
แพ้เกี่ยวโอ๊ย
ยุ่งเลยตัวใหญ่จะบิน
แพ้เกี่ยวข้อสิตายที่นะยายนี่นะเป็นบาปละแล้วทีนี้
อ้าวแล้วเข้าข้อเจ้าของเอง
มันอุ่นเด้แพ้ไหมเนี่ย
โอ้ย
เอาแพ้ไหมเออเอาเอ้ยเอาลงไปอุ่นดีได้ละแพ้ไหมล่ะ มาเอาแพ้นี้มา เออยายมานี่เอ้ย
แป้ด้านซ้ายวัน
แพ้ไหม
แป้ในจอมม
เออเอายาย พวกมึงแล้วก็สิหนาวหนาวเย็นเย็นเป็นยังเด้อ
หมอห่มเนี่ยหมอห่มมาสุคนทั้งหมอห่มทั้งลูกห่มทั้ง มาอยู่น้ำยาย
เอ๊ะอยู่น้ำยาหนูก็ลงไปเอ้ยมีแห้งแล้วยาย
ห่มทุกคน
กินข้าวกินน้ำได้แล้ว กันมาจะขายหวยให้ลอตเตอรี่
เฮาคมเสือได้กับเสือไว้เขามาแค่นี้เขาไปห่ม
สบายแล้วคุณยายเราสบายแล้ว ไหนคะ
เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาล
ซ้ำนี่ก่อนนะคะ FC นะคะสวัสดีค่ะไทยยายเบิงทั้งยายอุไรทั้งยายมันนี่นะคะ